สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่น้องไอติม Channel นะคะ วันนี้เราจะมาดูน้องนนท์ใส่มุลลี่ให้รถสาวนนท์น้ำซิ่งนะคะ เมื่อกี้มุลลี่ก็เพิ่งมาส่งนะ น้องก็เลยให้น้องนนท์ไปใส่ให้นะคะ
เร็วไป
มันไม่มีที่ไว้นะเนี่ยมันจะหล่นแล้วมันจะเหยียบอ่ะ
มาเดี๋ยวเขาถือให้ นี่ก็เทใส่ตรงนี้ไง
กำลังทำการใหญ่อยู่นะคะ
ไหนไหนหัวเอาใส่ไม่สวยดิ
ปักไอ้นั้นเลยบอเอาไม่ใช่ต้องถอดไอ้ม่านเก่าออกก่อนบอ
ไม่อันนั้นมากแต่ว่า
ค่อยไม่เอาม่านอันใหม่มาใส่ทีเดียวเลย
เอาม่านออกก่อนบอก
ไม่ อย่าเพิ่งเอาน้ำใส่เลย มาคนละอย่างกันมาใส่ตรงไหนตรงนั้นเหรอ
อืมนี่ไงใส่อย่างงี้
ไอ้นั่นมันชอบหลุดอ่ะ
ต้องใส่อย่างงี้ไง
ถ้าติดกับอันนี้เลยไม่ได้เหรอ
ไหน
เนี่ย
ปักเข้าไอ้นี้นะ
นี่ไงก็ปักเข้าตรงนี้ไงเนี่ยเห็นไหม
ไม่ฝั่งนี้มันชอบหลุดไงเนี่ย
เออ
แล้วพี่ของพี่เน็กไม่ไม่ได้
ไม่ได้ปักไอ้นี่นี่ปักไอ้นี่
ไม่ได้ปักกับอันนี้ปักกับอันนี้เลยเดี๋ยวนี้
เนี่ยมันช่องตรงนี้ไง
เออนั่นแหละ เออ เอาใส่
เย้นี่ดูดู
นี่เหรอ
นี่ใส่กันตรงนี
นี่นี่
้
เออ นั่นแหละเดี๋ยวไปพัก
เขารถพี่เน็กใส่ตรงไหน
ไม่รู้สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องสาวนนท์น้ำซิ่งด้วยนะคะจะถ่ายให้ช่องเธอ
ไปดูของพี่เน็กก่อนใส่ก่อนไหน
ใส่แบบนั้นเลย เธอใส่ตรงไหนเขาก็ใส่อย่างนั้นแหละ
แล้วเขาถามว่าใคร
เอาเลย เอาเลยโอนเอาเลย
อ๋อสวัสดีครับอยู่กับ
ใครติดมูลลี่ให้นี่ ไม่สวยเลย
ช่องของพี่นนท์ระดับซิ่งนะเอาตัวใส่ให้หน่อยเดี๋ยวเขาจำให้
เอาแล้วเด้อ
ถอดกุญแจรถออกให้หน่อย
เออ เขาก็ว่าอยู่ไม่มันทำไมมันไม่ถอดวะถอดยากจิบหายเลย มันฝืดไหม
ว่ามันจะครบไหม
ดูอืม
ต้องติดห่างๆกันหน่อยเลยถ้างั้นอะ
ไม่แน่นว่ะ
อุ้ยมันไม่ติด
เออทำไมมันแน่นวะเอานู่น
เอาไหมเอาไหมปักปักที่ไหม
นี่
อยู่ไหม
อยู่แล้ว
อยู่อยู่
ใครติดมูลลี่ให้แค่ไม่สวยเลย
ติดห่างๆหน่อยก็ โอ้
นู
นู
ตัวเห็นไหมมันหลุดแล้วอะ
หายไปไหนเลยวะ
ทำไมไม่อยู่วะ
อยู่
นู
นู
ดึงแรงอ่ะมันมันต้องให้มันติดให้หมดก่อนมันจะได้
ไม่ได้ดึงเขาเลย
เอานุ่นก็จับ
เออ อ่ะถือกล้องให้หน่อย
อืมนะ เป็นการเป็นงานเลย
ไม่เดี๋ยวเขาใส่อันนี้ให้มันจะได้
เออ ทุกเรื่องเลยเองไอ้ยจบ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 
เอง
ใส่ตรงนี้โบ้น
มันจะได้ถือตรงๆฮะ
หานุ่น นุ่นใส่ตรงนี้โบ้นู่น
เออนั่นแหละจะได้ใส่ง่าย
แล้วใส่ข้างหน้าจะใส่ยังไงวะ
เดี๋ยวเขากดให้ อืม
วันนั้นยืมเด้อยืมวันนี้เด้อ
ยืมอะไร
มีมีภารกิจวันที่ยี่สิบสี่
ไปดูของพี่เน็กดิของพี่เน็กใส่ไง
นี่แหละเร็ว
ใส่เลย โอนใส่เลย ใส่แบบไหนแบบนั้นแหละ
เร็วดึง
เอาเลย
ของพี่เล็กมันเป็นม่านตัว
เออ
เออคอมพิวเตอร์เป็นมาก
ทำไมไม่สั่งม่านมา
อุ้ยตั้งหมื่น
มันแพง
โอ้ตั้งหมื่นหาตั้งกี่พัน
อู้
ทำไมใส่ไม่ได้วะมันต้อง
สองพันเองม่านแบบอีกอันหนึ่งอะ
ได้ไหมนะ อาจจะติดยากหน่อยนะคะทุกคน
อืม
ไม่ มันติดได้แต่ตัว
มัน
เอาตัวเลย
นี่เห็นไหม มันต้องช่วย มันต้องจับไว้ ไม่งั้นมันจะหลุดต้องติดให้สิทธิ์ถึงปล่อยได้
เอาเดี๋ยวจับให้ปิดไปนี่อืม
นี่ เดี๋ยวค่อยเสริม
อย่าติดห่างกันนะ
นี่หลุดเร็ว
โอ้ติดแต่ฝั่งนั้นที่มันอยู่อะ
คลิปนี้ก็จะมีการเถียงกันเล็กน้อยนะคะ <laughs> ทำไมตรงนู้นมันไม่อยู่วะ
ใช่อืม
เออ พี่ก็ว่า
อืม
ตอนนี้นนเหงื่อแตกแล้วนะคะทุกคน
หัวร้อนเด้อ
เหงื่อซิบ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 
นี่ตัวแทงให้มันถูกรูมันวะ
ถ้าใครถามว่าสายม่านอินลี่ให้นะก็สาวนุ่นใส่เอง
นี่ เห็นไหมเขายังใส่อยู่เลย
นี่ก็เขาใส่ให้อยู่อะ
เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชื่อคลิปแล้ว
นี่ติดม่านให้แบบรถตัวเอง
อืมนู่อยู่ไหนแล้วอะ
สีเขียวใบตองนะคะ เสียนกจัดให้
เฮ้ย
ทีเนี้ยเปื้อนง่ายนะจริงกระดูกใส่ไปนานๆปุ๊บถ้าเปิดประตูบ่อยอะแล้วฝุ่นมันจะเข้าแล้วมันก็จะเหม็น
มันจะเริ่มเป็นสีเทาๆสีน้ำตาล
นั่นเนี่ย ต้องซักบ่อย
เอ้ยต้องเทงให้ถูกลูกมันสีนุ่น
เฮ้ยมันหล่นหายไปไหนแล้ววะ
ๆแทงขา
มันจะพอไหมนี่
มาจับตรงนี้ให้หน่อย
เอาไปค่ะไป
เอา
เป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว
นี่
ไปขยับไปตรงกลางไปนั่งตรงกลาง ตรงนี้ก่อนนี่ เออ
ไม่
ขยับมาอีกให้มันใกล้ๆอีกมันจะไม่หย่อน
ไอ้ติดห่างกันแท้ตูเออโห
ติดอะไร
นี่เฮ้ยเดี๋ยวปิดนี้ก่อน นี่
เฮ้ย
ขยับไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นไปจับไปเดี๋ยวเขาติดให้
ไม่โอ้
นี่ ไป จับไปเดี๋ยวติดให้
เดี๋ยวย้ายย้ายที่ก่อนนะคะทุกคนตักลงก็ต้องย้ายที่นะ
เออเธอก็มาอยู่ฝั่งนี้บ้าง
เออ อยู่ตรงนี้ค่อยคือหน่อย
เอ้ยนั่นนั่นนั่น จับไว้เด้อ
สองตัวนั้นเกิดการทะเลาะกันแล้วนะทุกคน
กินให้
ก็ฟางอ่ะเพลือไม่ได้อ่ะ
อย่าเหยียบ
ถึงไหม
ไม่รู้
ถึงไหม
ติดห่างกันแท้
ห่างอะไรแต่ว่าพอดีแล้วเนี่ย เอา
ทำไมข้างหน้ารู้สึกว่ามันติดง่ายวะ
มันจะถึงไหมเนี่ยนู่นฮะ
ไม่ถึงอ่ะ
ถึงไหม
แล้วทำไมไม่วัดก่อนล่ะ
ถึง ถึงอยู่ พอดีอ่ะหรือไม่มันก็จะเคยฝั่งนี้
ไปเอาม่านมาดีตัว
มามันก็ต้องเจาะอันนี้เด้
ไปเอามาก่อน
ต้องตัดอีก เดี๋ยวไปเอามาสายนี้เสร็จก่อน
ไปเอามาคำเดียว
เมียสั่ง
อยากอย่างสวยอ่ะติดเองบ่เองนะลิงพออย่าอู้ยังงามเลยอู้สีเขียวถูกแล้วนุ่นนุ่นสีเขียวถูกแล้ว
เสียนกจัดให้ว่าสัน
มาเบิ่งคนขับเลย
ถูกใจเหรอวะ ถูกใจช่างอ่ะ
ว่าแม่นถูกใจข่อยนะ
เออพูดเนงระนาง
วัดวัดดูก่อนสิ
ดู
มันเป็นไร
โอ้อาจจะได้หลุด
นู่นรุดของเขาเจ๊
ไหน
นู่นมุดตกไปข้างล่างนะ
นี่เหรอ
ไปตามเก็บระวังรถเหยียบ
เออ
ไหนวะ
มันเป็นตะปูไหมไอ้นนท์ทำตกไปแล้วอันหนึ่ง
อีน่าตัวนี่โอ้นี่เจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ยไปดูที่เป็นแล้วน่ะ
โอ้ยเนาะอยู่ยากอีกมันไม่ให้มันกินน้ำแข็ง
มันเป็นไร
พี่เลยเอาออกจากมันนู่หลุดอีกแล้วนุ่น
ลุงอีกแล้ว
ยังไม่ได้ทำอะไรมันเลย
โอ้ยยายโบโยกรถ
เนี่ยโอ๊ตเอามาน่ะหมดนะข้างล่างน่ะนั่นแหละโหยดู
เอาแล้วถ้าเจโบโยกรถขับไปยกโยกก็จะไม่ไหว
เออเนาะ
ไม่เดี๋ยวก็จะแซมเรื่อยๆไง ตอนนี้ก็ติดห่างๆอยู่
อ๋ออ๋อเขาติดชิดกันบ่
กาวตาช้างมันติดไหม
แล้วเขาติดชิดกันอย่างนี้บ่
เมื่อยมือว่ะ เดี๋ยว
เออแม่มึง
เฮ้ยมันไม่ถึงไหม
อ๋อ
มันทอดแค่ซ้ำนี่
โอ้เข้าใจละ
ได้แค่นั้นก็เอาแค่นั้นแหละงู
เฮ้ยอุ้ย อย่าดึงแรงว่ะ
ไปดูไอ้นั่นข้างล่างไป หมดหล่นนะป้องกันไว้นะคะเราก็ทำไปเรื่อยเรื่อยๆนะคะนั่นเห็นไหม
ตัวมันติดไม่ได้เหรอ
เอาเดี๋ยวจำให้
เอาติดยังไง
ติดอย่างนี้มานน
โอ้ยชิดกันเกินชิดกัน
เอา
ดูหมุดนะดูหมุดเหลือแค่นี้เอง
อ๋อ มันไม่ได้หลุดนี่หมดมันติดอยู่ตรงนี้เลย มันแค่หลุดจากอันนี้เฉยๆ
อืมมันหลุด
หลุดจากมูลลี่
เดี๋ยวพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะหนึ่งปวดแขนสองมาสีขากันล่ะ นะคะ พี่น้องนะข่อยกะสิไปติดซอยบ่แม่นหรอกข่อยสิไปเอาลูกข่อยซะก่อนนะว่าแล้วเจอกันในคลิปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
เดี๋ยวเอาเอาเอาให้ถึงสิบนาทีก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ เจ็ดนาทีพอเอาอะไรเยอะ
เฮ้ย
เอาเจ๊ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจใหญ่ของเรานะคะ เจใหญ่มาปุ๊บหลุดปั๊บ
ซ่อมซ่อมให้เขาคือแล้วเขาด่าหัวเขา
ชิดเกินนะเจนะ
นี่แหละ มันถึงจะไม่หลุด นี่เห็นบ่เออมันบ่อยู่เฮ็ดจังได๋มันบ่อยู่
โอ้อันนี้มันหลุดไหม
ได้สำนึกก็เอาสำนั้นล่ะ
ภารกิจต่อไปของเราก็จะใส่ผ้าม่านนะคะ
ใส่ผ้าม่านเสร็จแล้วไปล้างรถนะคะ
แมนจ้า
นี่ไม่ต้องล้างหรอกเอาแล้ว
รถเองอ่ะ เองจะล้างไหมเจ้า
ล้างไหม
นี่ใส่ใส่แบบนี้วะบิ๊กชีดโพดของพี่ เองวะอู้หวา
เก็บเก็บข้างล่างมาหมดแล้วบ่
หมดน่ะ
หมดแล้วพี่
เดี๋ยวรถเหยียบ
กี่อันเดียวอันเดียวเอง
วิเก่ง
อื้อหือไอ้มาเสริมเขาติดเสร็จแล้วนะ <laughs> เจ๊ใหญ่ของเรานะคะ
เก่งอะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องแม่น้อยติมชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ